สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ เสี่ยบี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ สถานที่ทำการแสดงคืนนี้ครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ นี่ครับ มารอติดตามครับ มาแล้ว พุ้นนะ พระเอกดารา ซุปตาร์ มื้อนี้ใส่สังกะสีของพ่อแต้มครับ มาฮอดจอดถึงนะครับ นี่ครับ สังกะสีไฟประดับ โอ้ สงสัยสิฉลองศาลาแท้เลย วันนี้ครับ งานฉลองศาลาครับ วัดโพธิ์ลังกา อำเภอกันทรลักษ์ เอ้ย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ว่าไง
จัดอยู่นี่หนักเลย
เบิ่งเดินดินก็ฮู้แล้ว ว้าย โรงทาน
โรงครัว โรงครัวไม่มีคนอยู่ เขาไปกันเบิ่งบั้งไฟกันหมดแล้ว
ไอ้หัวหน้าบ่มีเสื้อมาขายเลยบ่
มีจ้า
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 เสื้ออุ๋งอิ๋งก็มีจ้า
แม่น เสื้ออุ๋งอิ๋ง
ทั้งสาวน้อยทั้งอุ๋งอิ๋ง
แม่นครับ
ตัวจักบาท
350 บาท
หัวหน้าก็ลดพิเศษติล่ะ
พิเศษนะครับ
โอ้ พิเศษแล้วครับ
สามโต 500
สี่โต 1,400 ครับ สี่โต 1,400 ครับ พิเศษเลย
ใส่เอามานำหรือบ่
เอามาอยู่ครับ
เอามาครับ แต่มื้อแลงพุ้นครับ
มื้อแลงพุ้นบ่
ครับ มาแล้วครับ ซุปตาร์เรา
เข้าไปครัวเลย เพิ่นทอดน่องไก่อยู่นั่น
ตอนนี้ก็ได้นี่
เดี๋ยวไปได้ทางเข้าของน้ำเขา
อันสิได้กว้างส่ำใดนี่
ตั้งเวทีทางไหนครับ
ทางนั้นเว้นออก ทางนี้เว้นตก หัวหน้า
นี่ล่ะ ตั้งไว้
ก็ตั้งไว้นี่นะ ตั้งเข้าโบสถ์นี่นะ
อุ้ย หันหน้าเข้าไปพุ้นเลยบ่ มันสิมีหม่องเต้นบ่หัวหน้า
นะ แค่นี้เลย
มันได้อยู่บ่
ได้ โอ้ พื้นที่บ่กว้าง
สิหันหน้าเข้าไปจังซี่
พุ้นแหม
แม่น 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 ได้ค่ะ แม่นหันหน้าไป
พื้นที่บ่กว้าง
กว้างอยู่บ่นี่ โอเคแม่นบ่
ครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่โอเค
พื้นที่กว้าง
ไปติละหัวหน้าไปเบิ่งเพิ่นจุดบั้งไฟ
อยู่ไส
พู้นแล้วอยู่ฐานพู้น
ไปจุดบั้งไฟปะ
มา เล่น 10 20 ลง 20 ขึ้นแล้วแต่ เออ ส่ำนั่นล่ะ
บ่ได้มักคือพ่อแหลมเว้ย
มักบ่
บ่ได้มัก
พ่อใหญ่แหลมแล้วมาอยู่ เอาแล้วมัน
จุดบั้งไฟปะ
บ่ได้มักคือพ่อแหลมเนาะ แต่พ่อแหลมน่ะของแม่น พ่อแหลมน่ะของจริงนะ พ่อแหลมน่ะของแท้ ของจริงนะของแท้ ของจริงนะของแท้ แล้วมาเล่นบั้งไฟครับ แต่เฮาบ่มัก สวัสดีครับซุปตาร์ โอ้ย อยากกินน้ำเย็นๆ เด้
มาต่อกัน มาฮอดแต่เหิงแล้ว โอ้ยเนาะ
เจ้าไปจอดนอนอยู่ไส
ข่อยไปจอดนอนไสแล้วข่อยมาทางลัดมันมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นำบ้านนำหมู่บ้านเพิ่น ก็สิได้หาหม่องจอดดีๆ แล้วเวทีก็สิอยู่นี่ตัวนี้เนาะ
เวทีอยู่พี้ ไปเดี๋ยวไปจอดข้างนอกเด้
เดี๋ยวเข้าไปใส่ มื้ออื่นเล่นอยู่ไส
มื้ออื่นเล่นอยู่นี่ล่ะ
23 โล
จากเนี่ย
ครับ
เอา
บ้านมัดนี่แม่เนี่ยครับ
ข้ามไปไส ฝั่งพุ้น โอ้ สงสัยจะไปเปิดห้องนอนละกันนะ
เอา วัดเพิ่นก็มีโรงสีเฮือนสิ
นี่ไปเปิดห้องนอนอยู่นี่ นี่
3 กิโลเนี่ยห้องนอน
เออ เดี๋ยวมันสิเต็มก่อน นอนมันเต็มอิ่มไปเลย
มาฮอดมาถึงแน่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
มาฮอดมาถึงไส ไอ้ มาฮอดถึงไส มาฮอดถึงไส
ถึงนี่ล่ะ ถึงกันทรมนี่ล่ะ กันทรม
บ่แม่น มาถึงโพลังกา
โพลังกา
ครับ
ตำบลยาง
ครับ
มาถึงแล้ว โอ้ โบสถ์เพิ่นเนี่ย โบสถ์คือเป็นจ่อยๆ จังซั่น
ฉลองศาลาด้วยครับ งานฉลองศาลาด้วยครับ
นี่เนี่ย โอ้ งานฉลองศาลาครับ
เมื่อคืนก็ฉลองศาลาครับ
เชิญนะ
ศาลาหลังนี้พี่น้อง เป็นฉลองศาลา ศาลางามเด้ แต่ว่าโบสถ์ โอ้ ซื่อๆ ซะอย่าให้ผมบาป โบสถ์เป็นจ่อยๆ พี่น้อง
โบสถ์เราจะเฮ็ดใหม่อยู่หรอก คือบ่เข้าทั้งที่วะ
เออ เพิ่น
โบสถ์เราบ่ได้จ่อย
เอาอีหลีบ่ได้เว้าเล่นเด้ เป็นแบบเพิ่นเฮ็ด
เขาเฮ็ดทรงสูง
โบสถ์เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว
โบสถ์ทรงสูง
บ่ดราม่าเด้อพี่น้อง บ่ดราม่าเด้อ บ่ได้ไป เว้าอันนั้นพระพุทธศาสนาน่ะ เป็นจ่อยๆ อีหลีเลย ผมบ่ได้เว้าเลย
สมัยเก่าต้อง
ผมก็เคยเห็น
กงหยังเอา
นี่นะ โอ้ย ไม้แดง
โอ้ ผ่าน
เออ ไม้แดง ไม้แดง
ผ่านกันนะ
ทาสีมาทาแห้งแดงแดง
อันนี้ก็เป็น
โรงสีชุมชน
ขับรถของการใช้ตัวนี้
โรงสีข้าวชุมชนโพธิ์ลังกา
โอ้ หลายอย่างอยู่ครับ
เออ มีอย่างเดียวนั่นล่ะ
อ้าว อีกเด้ อันนั่นอีกเด้
อีหยัง
ใบอัน พืชพันธุ์ผลไม้อีกเด้ ต้มหมดไปใบพืชพันธุ์ผลไม้อะ
เอาจักกะเด้อบาด บ่เห็นนำเด้
นี่ไง
ใบคุ้งใบข่าเด้ แก้หวัดแก้เวิร์ดเนี่ย ใส่ไปให้หมดตัว
บ่มีนะ
นี่ แต่บ่มีอยู่รถเจ้าก็ไปเอารถเสียบี้พุ่น หลายหลายใบข่าฮอดมีฮอดอันนี่
นวดที่เดียว
เอามาตั้งไว้หน่อยเดียวเก็บนิดพอเลย โอ้ รถเบาเอกคึกคักเหรอวะ รถติดคำใหม่ เอาก็เพี้ย เอาก็เพี้ย ตาอัน โอ้ย ลืมซื้ออัน ตาน้อยตายังก็ล่ะ อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปคือเขา อย่าลงไป อาจารย์ว่าจะฟ้าวลง เข้ามาที่ก่อน อาจารย์ว่าจะฟ้าวลง ไปสวยๆ จักหน่อยจังลง เพี้ยไปแล้วพี่ อย่ามาจอด
มาแล้วครับ รถประดับครับพี่น้องครับ
มั่นใจอยู่ครับ ขนาดอาจารย์ว่าจะฟ้าวลงเด้อ ยังไปอยู่
ผมก็แล่นมาแต่ทางนั้นแหละนะ มันก็บ่โลมดอก
อาจารย์ว่ามันฝน มันเป็นฝนไหม้นะ ย่านมันแปรดจะฟ้าวลง ให้มั่นใจจะฟ้าวลงให้มันแห้ง แต่หม่องนี้รับประกันมันก็จะเหยียบ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ มาถึงแล้วหนึ่งคันครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องเสี่ยบี้ท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ